A C T อะไร
Act out.
โอเค แปลว่า
Act out แสดงความคิดเห็นออกมา
อันไหนอันได้เราจะขีดได้ตรงนี้ไป นี่ขีดไว้ หนึ่ง
หนึ่ง
แปลว่าและ
ที่จริงต้องใช้ปากกา
ดำรงตำแหน่งช่วงสั้นๆเองเนาะ
A N D and
พลังประชาชนจะถูกยุบแล้วก็ใช้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนสถานะจากพรรค
A N D
อะไรเป็นพรรคหลักแทน
A N D and
A N D N
คุณสุ ชาติเนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะว่าเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกรดเอในรัฐบาลเพื่อไทยหลายกระทรวงด้วยนะคะกระทรวง
แปลว่าและ แปลว่าอะไร
A
ศึกษาธิการกระทรวง การคลังแบบนี้ค่ะคนที่สามนะคะคุณยงยุทธวิชาบุตรค่ะธันวาห้าหนึ่ง
N D N แปลว่าเอิ้น
Act
ถึงตุลาห้าห้า
เอ้ยไม่ใช่แปลว่า
อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตรอง
แปลว่า and A
นายกและอดีตรัฐมนตรี
N D and
ว่าการมหาดไทยมี
A D
ผลงานประทับใจประทับ
N D N
แปลว่า
ใจใหญ่ๆเลยเกี่ยวกับสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะจะจำกันได้เนาะ
ตอบคำถาม
เป็นที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธนิการามนะคะแต่
ไม่ใช่ คำที่
แอะและ
ว่าภายหลังมาเนี่ยก็